สวัสดีค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมาก องค์ความรู้ใหม่ๆกำลังเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต เปลี่ยนกระบวนการคิดต่อการเรียนรู้ การศึกษาสมัยนี้ต่างไปจากเมื่อก่อน โลกของเราเปลี่ยนไปวันต่อวัน ทักษะแบบเดิมๆอาจไม่เพียงพออีกต่อไปค่ะ ทุกคนทุกวัยทุกอาชีพ ต่างก็ต้องปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ เด็กๆต้องเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ จากการเป็นเพียงผู้รับความรู้ไปเป็นผู้สร้างสรรค์ การปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง การเพิ่มความรู้สามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างมีประโยชน์และปลอดภัย จึงเป็นสิ่งจำเป็น ศูนย์ USONET โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 2 กำแพงเพชร ตำบลประชาสุขสันต์ อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร สำหรับเด็กนะคะ เราก็จะเน้นกิจกรรมที่หลากหลาย เน้นการผสมผสานกันระหว่างเทคโนโลยีที่ทันสมัย และกิจกรรมตามธรรมชาติของเด็กๆค่ะ โดยที่เราแบ่งกิจกรรมเป็นช่วงๆ ก็คือช่วงแรกเราจะให้เขาเรียนรู้แล้วก็เพิ่มทักษะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ การใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ที่สอดคล้องกับกิจกรรมที่เราทำ โดยที่จะให้เขาได้ออกไอเดียนะคะ ได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ ได้มีส่วนร่วม ได้ทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ ช่วงท้ายๆเนี่ยเราก็จะให้เขาทำกิจกรรม โดยการลงมือปฏิบัติจริง เห็นผลจริง เห็นผลสำเร็จจริงๆนะคะ ก็คือเราจะปลูกสร้างความรู้สึกสำเร็จให้เกิดขึ้นกับเขา โดยที่ตอนแรกเด็กๆอาจจะคิดว่า มันยากนะคะ แต่พอเขาทำได้เขาทำสำเร็จ เขาก็รู้ว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด ก็คือเราจะฝึกให้เขา กล้าเผชิญหน้ากับความกลัวค่ะ สำหรับเด็กนักเรียนในช่วงวัยมัธยมที่มีความเป็นตัวเองมากขึ้นนะคะ เราก็จะเสริมทักษะทางด้านการจัดการกระบวนการคิดนะคะฝึกตั้งเป้าหมายสรรเวลา ฝึกวินัยที่จะทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วงนะคะ โดยที่มีรูปแบบที่เป็นอิสระเป็นตัวของเขาเองเป็นสไตล์ของเขานะคะ อย่างเช่น การจัดกิจกรรม จัดระเบียบความคิด จัดระเบียบชีวิตด้วยบูโจนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะฝึกให้เขาวางแผนเป็นรายปี รายเดือน รายสัปดาห์ แล้วก็รายวันนะคะ ซึ่งจะทำให้ได้ตั้งเป้าหมาย แล้วก็มีวิธีการทำยังไงให้เขาได้ถึงเป้าหมาย เราไปใช้ในการเรียนหรือชีวิตการทำงานต่อไปได้ในอนาคตค่ะ ในภาคส่วนของประชาชน เราก็จะมุ่งเน้นสร้างความยั่งยืนสนับสนุนให้คนในชุมชนได้อยู่บ้านเกิดนะคะ โดยที่มีอาชีพมีรายได้ ไม่ต้องไปทำงานไกลบ้านหรือค่ะได้มีเวลาดูแลครอบครัว บางคนก็จะมีธุรกิจเล็กๆ หรือว่าร้านเล็กๆอยู่แล้ว ทางศูนย์ยูโซของเราก็มีส่วนในการ แนะนำช่องทางการขายการหารายได้เพิ่มให้ทันต่อยุคสมัยมากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ สาลิสานะคะ ช่างเสริมสวยค่ะ ขายส้มตำและไก่ย่างเป็นอาชีพเสริมค่ะ เป็นคนคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ กลับมาอยู่บ้านแบบจริงจัง ปัญหาและอุปสรรคก็จะมีคนที่แบบไม่ค่อยรู้จักเราเท่าไหร่ มาอยู่บ้านก็ได้รับการประชาสัมพันธ์จาก เจ้าหน้าที่ ดูแลศูนย์ USONET เราจึงได้เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการขายช่องทางการขายออนไลน์ เช่น แต่งรูปปกเพจ การแต่งรูปสินค้านะคะ แล้วก็การปักหมุดร้านค้า ให้เป็นที่รู้จักของคนในชุมชนและคนรอบข้างในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็สร้างตัวตนในโลกออนไลน์
ทางศูนย์เชื่อว่าการที่ประชาชนที่เข้ามาเรียนรู้ การได้เริ่มต้นศึกษาลงมือทำอะไรใหม่ๆ จะทำให้ประชาชนที่เข้ามาเนี่ยค่ะรู้สึกว่า มีทางเลือก มีทางออก มีช่องทางที่จะไปต่อได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ ถ้าพวกเขาได้เปลี่ยนโฟกัสจากปัญหา แล้วก็เข้ามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ถึงแม้อาจจะยังไม่เห็นผลในทันทีนะคะ แต่อย่างน้อยก็ช่วยปลดล็อกความรู้สึกจากปัญหาต่างๆได้บ้างนะคะ แล้วก็ได้เปลี่ยนมุมมองใหม่ๆบ้าง เราเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์ที่จะทำให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ
ดีใจมากค่ะที่กสทช. ได้เล็งเห็นโอกาสตรงนี้และเปิดโอกาสให้ คนในชุมชนและนักเรียนนักศึกษาได้มีแหล่งเรียนรู้ เพิ่มมากขึ้น จะได้มีความรู้พัฒนาตัวเองไป ได้ในทุกๆวันค่ะ